เดินเดิน เดิน
Sorry, sorry.
ไปเป็นการแข่งกระโดดข้ามรั้วนะคะ เฮ้ยพี่ดี รอบสอง
มามีทำไมเชือกมันต้องยาว
I think I'm gonna sleep.
Are you ready? Yes!
อ้าว เดินเดิน เดิน น้องพี่ข้ามไปคนละ ตีโต้โต้ โอ้ โอ้
จับเอามือไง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  เอามือไงเอามือไง เอามือไง
โอ้
เอาสองมือสองมือสองมือ
พี่ธีออกแรงหน่อยพี่ธี ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย พี่ธี
ไหวไหม
ตัว
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เดินน้ำพี่ใช้เท้าเหยียบดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูแม่ไงน้องพี่ ได้เลย
โอเค let's go แล้วนอนนั่นมา let's go
รอบเดียวรอบเดียว
อ่ะน้องพี่อยู่นี่น้องพี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
จบแล้วลูก
ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
มือน้องพี่ไม่เจ็บ แต่มือเจ็บแต่ดูมือ
โอ้ ไม่เจ็บแล้วเจ็บตรงไหนลูก
น้องพี่ไม่ช่วย
ไม่เจ็บเลย พี่ธีเป็นไงบ้าง
น้องพี่ไม่ช่วยน้องพี่ปล่อยอย่างเดียว
พี่ธีเป็นไง แข่งกันเก่งมาก
And 3, 2, 1.
โอ้ยพี่ธีคนแรกเลย
แล้วแล้วระวังค่อยๆไปไป
Go!
Go girl. Careful, careful. Go that way, that way.
โอ้โห
เร็วมากชนะแน่นอน
เป็นไงบ้างลูก เก่งมากเลยน้องพีอ่ะวิ่งเร็วมากเลย
สุนทางวันนี้ดี
ดีไหมครับ
แต่น้องพี่บอกแต่น้องพี่บอกกับผู้หญิงบอกว่า เธอคานไม่ได้แต่ฉันคานได้
อ๋อเหรอ คนไหนอ่ะ
ทุกคนผู้หญิงแหละ
เหรอ ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง
พี่ธีเป็นไงบ้างสนุกไหม
พี่ธีพ่อถามสนุกไหมพี่ธีสนุกไหม
สนุกไหมลูก
เชี่ย
เนี่ย
นี่แบบนี้ถ่ายสวยไหม
ใช่ นี่แบบยังแบบ
พี่ธี butter cake พี่ธีกินได้ไหม
โอเค
You cannot stand.
ย้อนมาเร็วเร็วเร็ว
Okay, it's a trial. Just to make sure that they teacher, they need to pass all the paper. They need to pass not working together. Where is our paper? Pass the paper.